โอ้โห ปั๊มได้ทุกอย่างในเกมเลย อยากได้อะไรเราก็ปั๊มเอา ใครอยากได้แบบนี้ดูคลิปนี้ให้จบ ไปรับชมกันในคลิปเลย เจอกัน
โอเคก็ขอกราบสวัสดีชาวเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุขกันทุกท่านทุกคนทุกเพศทุกวัยกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง MasterBolo นะครับก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆจากข่าวสารเกมร้านชาบูหม้อไฟหรือร้านหม้อไฟแห่งความสุขนี้นะครับ นี่เป็นภาคเป็นมอสนะครับ 1.4.3 แบบเต็มตัวนะฮะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับห้ามข้ามคลิปนะครับวิธีการดาวน์โหลดวิธีการลงโปรลงมอสโหลดยังไงครับห้ามข้ามคลิปดูคลิปนี้ให้จบนะครับคลิปนี้จะสอนแบบละเอียดนะครับ นะครับ ผมก็จะขอรีวิวตัวเกม 1.4.3 ก่อนนะฮะย้ำนะครับเป็นเวอร์ชัน 1.4.3 แบบเต็มตัวนะครับไม่ต้องไปอัปเดตใน Play Store นะฮะสามารถล็อกอินได้นะครับ สามารถล็อกอินจากID เกมที่เราเชื่อมจากเวอร์ชัน 1.4.1 มาเป็น 1.4.3 ได้นะครับนะครับ ตัวเกมก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะเข้าเกมมันก็จะให้เราฝึกเล่นนะครับก็ประมาณแบบเริ่มเล่นต้นใหม่ก็ประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าใครมี ID ใหม่หรือมี ID อยู่แล้วก็สามารถมาล็อกอินมาเล่นได้นะครับ ส่วนวิธีการโปรนะฮะท่านผู้ชมให้เราสังเกตตังเราดีๆนะครับกับเพชรเรานะครับเห็นไหม ให้เรามาที่ร้านค้านะครับ ให้เข้ามาคำว่าที่เงินนะฮะเข้าว่าที่เงินนะฮะพอมันขึ้นหน้านี้นะครับ อย่าไปเพิ่งไปกดคูณ10เพชรนะให้เรามากดที่ คูณ10เพชรข้างบนก่อนนะครับเห็นไหมชมโฆษณากดสีเขียวนะครับกดรับมาเลยนะครับท่านผู้ชมกดรับมาเลยนะครับย้ำนะครับ โอเคครับกดรับก็จะขึ้นยินดีคุณได้รับรางวัลนะครับเราได้10เพชรแล้วใช่ไหมครับให้เราสังเกตตังกับเพชรเราดีๆนะครับเห็นไหมตอนนี้เรามีตังอยู่ 180,000 เพชร 60,000 นะครับให้เรามาที่คูณ10อันที่2ครับเป็นคูณ 2,000 ใช้เพชรเรียกเหรียญนะฮะกดมาเลยปุ๊บเห็นไหมตังเราจะเพิ่มขึ้นนะครับเห็นไหมสังเกตดีนะครับเพิ่มทีละหมื่นทีละหมื่นนะฮะ เห็นไหมตอนนี้ตังมี 200,000 แล้วนะครับ210,000 นะครับ เห็นไหมเพิ่มมาทีละหมื่นนะครับเพชรก็เหมือนกันนะครับสังเกตเพชรดีๆนะครับ ปั๊มไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะพอใจนะฮะ วงเงินของเราสมมติเราจะต้องการ1ล้านเราก็ต้องปั๊มไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขออภัยที่พูดติดขัดด้วยนะครับ ส่วนสายฟ้านะเราก็สามารถปั๊มได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู สายฟ้านะครับเห็นไหม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าเราจะพอใจนะฮะเห็นไหม เพชรกับเหรียญเราก็เพิ่มขึ้นเหมือนเดิมนะฮะเห็นไหม เห็นเพชรไหม เพชรเหลืองๆก็เพิ่มขึ้นนะครับกับสายฟ้าส่วนตังเราก็มากดที่ตังนะครับเราอยากได้อะไรก็มากดได้เลยนะครับส่วนแพ็กเกจแบบนี้นะครับเราไม่สามารถกดได้นะมันจะเสียตังค์นะฮะอย่าไปกดนะครับมาที่ item นะ item นะฮะ item เราจะซื้ออะไรก็ได้นะครับเรากดซื้อไปเลยนะครับแล้วก็ตังมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับให้เราสังเกตดีๆนะครับเห็นไหมมุม ขวามือข้างบนสุดนะครับตอนนี้เรามี250,000นะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมจะกดให้ดูสักอันนะครับเห็นไหมปุ๊บเห็นไหมมันขึ้นมาทีละหมื่นเหมือนกันนะครับ ของขวัญเปิดร้านเราก็สามารถมาเล่นได้เหมือนกันนะครับโอเคเนาะ ส่วนเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับเป็น mod ล่าสุดหรือโปรล่าสุดของโปรเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุขนี้นะครับถ้าใครข้ามคลิปไปดูคลิปนี้ไม่จบโหลดไม่ได้แน่นอนแล้วก็จะมีปัญหามาถามผมทีหลังนะครับทำไมโหลดไม่ได้ทำไมถึงจอดำอะไรประมาณนี้นะครับเพราะคุณดูคลิปไม่จบนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเรามีตัวเกมนี้อยู่แล้วนะครับให้เราลบตัวเกมนั้นออกนะครับให้เรามาโหลดเวอร์ชั่นที่ผมสอนอยู่ในปัจจุบันคลิปนี้นะให้เราโหลด ไปเลยนะครับแล้วก็มากดล็อกอินนะครับเห็นไหมกดตั้งค่าฟันเฟืองแล้วก็มาล็อกอินนะครับสามารถล็อกอิน Google ได้นะครับ โอเคเนาะ ส่วนมีอะไรเข้ามาใหม่ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมอัปเกรดให้ดูนะครับเห็นไหม สามารถอัปเกรดได้จริงนะครับเห็นไหมแล้วก็ตังเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ เรายิ่งอัพตังเรายิ่งเพิ่มนะครับเห็นไหม310,000นะครับเพิ่มไปเลย อัพจนตันเลยนะครับท่านผู้ชมอัพจนตันนะครับถ้าใครมีเวลาว่างก็เล่นทั้งวันเลยนะครับให้มันจบๆไปเลยนะครับ หน้าร้านแล้วก็ประมาณนี้นะครับส่วนห้องโถงก็ประมาณนี้เลยก็สามารถมาอัพได้เหมือนกันนะครับ ร้านค้ากดอัพไปเลยเห็นไหม ปึ๊บตันแล้วนะครับมาที่โต๊ะบ้างนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เครื่องคิดเลขหรือเปล่า แล้วก็โต๊ะนะฮะ อัพไปเลย อันนี้ก็เก็บอันนี้เก็บยังไม่ได้นะครับเลเวลเรายังไม่ถึงนะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนห้องครัวนะฮะก็เหมือนเดิมนะครับใครเล่นเป็นก็มาเล่นอยู่แล้วหรือสำหรับใครที่เพิ่งหัดเล่นเกมนี้ก็ยินดีต้อนรับด้วยนะครับสำหรับใครอยากเล่นโปรนะครับ แต่ถ้าใครอยากไปเล่นเวอร์ชันปกติอยากไปเติมแบบปกตินะครับก็เป็นโหลดที่ Play Store ได้เลยนะครับ เนาะ แล้วก็นะครับเราสามารถจ้างพนักงานได้ปกติเลยนะครับเดี๋ยวผมจ้างให้ดูนะครับ รับสมัครไปเลยครับอ๋ออันนี้เลเวลเรายังไม่ถึงนะครับ เราต้องมาทำเลเวลก่อนนะครับเห็นไหมตอนนี้เรายังเลเวล1อยู่เลยนะครับ โอเคเนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆจากข่าวสารเกม ร้านชาบูหม้อไฟนะครับ โอเคนะครับ ส่วนวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ให้เราไปดาวน์โหลดที่ Google นะฮะเดี๋ยวผมจะสอนคนที่ดาวน์โหลดยังไม่เป็นนะครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดนะผมก็จะทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับ สามารถกดไปโหลดกันได้นะครับ กดตามลิงก์สีฟ้าๆเข้ามาเลยนะครับ โอเคทำตามกันเลยนะครับ โอเคอันดับแรกเข้าที่ Google หรือกดลิงก์ที่ผมส่งให้ใต้คลิปนะครับ ไปกันเลย โอเคนะครับ ถ้าใครกดลิงก์มาหน้านี้นะครับ กดลิงก์ที่ใต้คลิปผมมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับให้เรามาที่ดาวน์โหลดแบบธรรมดานะครับ กดมาที่ดาวน์โหลดแบบธรรมดาก็จะขึ้นหน้านี้นะครับให้เรากดดาวน์โหลดเลยนะครับ กดดาวน์โหลดมาหนึ่งที่นะ ก็จะขึ้นแบบนี้ ให้เราดาวน์ครั้งหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ กดมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดให้นะครับ ย้ำนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับ ผมจะทิ้งให้ 2 ที่นะครับ โอเคนะครับ เรากดมาที่รายละเอียดแล้วใช่ไหมครับให้เรามากดตรงนี้นะครับ เมื่อสักครู่นะ หรือดาวน์โหลดล่าสุดนะครับ ให้เรามาที่ ปึ๊บกดตรงที่อันนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดติดตั้งไปเลยครับ กดติดตั้งไปเลยนะครับ แต่ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ผมติดตั้งอีกครั้งหนึ่งไม่ได้นะครับ โอเค กดติดตั้งไปแล้วใช่ไหมครับ มันก็ให้เราแบบ เริ่มต้นใหม่นะครับสำหรับใครมี ID อยู่แล้วก็ไปล็อกอินได้เลยนะครับกลับไปเจอกันในเกมอีกรอบหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆ จากข่าวสารเกมร้านชาบูหม้อไฟนี้นะครับสำหรับใครมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับใครดูคลิปนี้จบแล้ว ดูมาจนถึงตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ มาสอนโหลดโปร มาแจกโปรนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นโปรนะครับโอเคนะครับ ก็ฝากเป็นแรงใจนะครับ กดติดตามช่องผมกดไลค์ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอลาตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย